โอ้ ว่าไข่เป็ดราคาพุ่งมัน ผมขายเป็นราคาไข่เค็มซะเนาะ ไข่สดราคา บอกสู้ซองเนาะว่างั้น ช่อง 3 กับพ่อช่อง 3 มันยังสะอาดตัวเป็ด มีน้ำเล่น ก็กินรถเยอะหน้าฮ้อนก็บ่อยากข้าวอยากน้ำคือคนนี่ล่ะ
อืม
คันฮ้อนแห้งๆ มันหมา เป็นงูจังซี่บ่ค่อยมี
หลักๆ ก็มีเป็นพวกวิตามินครับ วิตามินผสมน้ำให้กินนะครับ แล้วก็ช่วงพวกจะเป็นพวกยาเสริมฮวยไข่ให้นำครับ เพิ่ม ห่าเทื่อคือจั่งคนล่ะครับ บ่อยากข้าวอยากน้ำคือกันล่ะ ส่ำให้กินยานิดๆ หน่อยๆ แหน่นะครับ เสริมโปรตีน เสริมอันนี้ไปฮวยไข่
เหมือนกับบำรุง
ครับ บำรุง กระตุ้นให้อยากอาหารครับ
อากาศตั้งแต่ฮ้อนมานี่ มีผลหลายบ่ครับกับเป็ดเฮาเลี้ยง
มีผลก็บ่หลายปานใดครับ มีผลก็ลงแหน่ก็แผงสองแผงครับ ต่อเป็ด 1,000 โตครับ อยากได้อยู่ 28 29 ก็เหลืออยู่ 26 27 จั่งซี้ครับ ลงบ่หลาย เพราะว่ามันอยู่นี่เป็นเลี้ยงเป็นฟาร์มนะครับ กินตั้งแต่หัวอาหารล้วนๆ เลยนะครับ มันก็บ่ได้ปล่อยออกไปไส
คือจุดแข็งของเฮาคือว่าเป็น เฮาเน้นหัวอาหาร
แม่นครับ เป็นเป็ดฟาร์มที่เอาไข่ทำไข่เค็มครับ ก็เลยเฮาต้องเลี้ยงเอาให้มันได้สีไข่ สีไข่แดงครับ
เฉลี่ยมื้อหนึ่งเนี่ยเบิดหัวอาหารจักกระสอบครับ
ชุดนี้อยู่สี่กระสอบ สี่กระสอบครึ่งครับ สี่กระสอบครึ่งต่อเป็ด 1,000 ตัวครับ
เฉลี่ยก็ 2,000 ครับ ประมาณแปด
แม่นครับผม 1,000 ต่อสี่กระสอบก็ได้ คันช่วงหน้าร้อนก็ เขาก็บ่ค่อยกิน มันก็สิเหลืออยู่สี่กระสอบแหน่ ก็ห่าเทื่อก็ลดเหลือสามสอบกว่าจั่งซี้ คันร้อนจัดๆ ครับ
ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มร้อนเนาะ
แม่นครับ เพิ่งเริ่มร้อน
คาดว่าเมษาเนี่ยเป็นตา ผลผลิตเฮามันจะลดลงหลายหน่อยใช่ไหมครับ
เมษา แต่ว่าคันมีน้ำให้เล่นอยู่ก็บ่เป็นปัญหาครับ มีน้ำให้เล่นก็สิบ่กระทบหลายหรอกครับ เพราะว่ามันตามประสบการณ์ที่เคยเลี้ยงก็ลงแผงสองแผงคือว่านี่แหละ ครับ แต่ว่าคันมีปัญหาหลายอีหลีก็ช่วงหน้าฝนครับ คันมีฝนมาผ่าจั่งซี้ เรียบร้อยเลยครับ
เพราะหยัง
ล้น ตื่นฝนแหน่ครับ ตื่นฝนแหน่ อยากเล่นน้ำฝนแหน่จั่งซี้ ก็จะช่วงนั้นจะลงแฮงครับ ช่วงนั้น
วางไข่
จะแม่นครับ จะหยุดไข่ไปก็จะผลัดขนไปเลยบัดนี้ครับ เริ่มผลัดขนก็คนละขนเต็มยังสิไข่ใหม่ สร้างฮวยไข่ใหม่
ครับ เฉลี่ยตอนนี้ก็ประมาณจักมื้อละ 50 แผง
50 50 ครับ
ครับ เฮ็ดไข่เค็มได้ก็จะประมาณเท่าใดครับ
30 กว่าครับ คัดเฮ็ดไข่เค็ม ส่วนไข่น้อยเราก็ไปขายเป็นไข่สดเอา
ครับ
ครับ